ดูนะครับว่า เอ่อเวลาที่มันไม่มีโหลดเนี่ยนะครับ โวลต์ที่มันปล่อยออกมาเนี่ย output มันจะได้กี่โวลต์นะครับตอนนี้คือมันมีเอ่อมันมีตัว charger มีโหลดอยู่นะครับผมอ้าวตัดนะครับผม อ้าว charger ตัดนะครับนี่ครับออกอยู่ห้าสิบโวลต์นะครับ แต่ charger ตัดนะครับผมตัดเลยนะครับน่าจะโวลต์เกินนะครับผมเนาะ โวลต์เกินนะครับผม เดี๋ยวจะปรับให้ดูนะ ยังได้แอมป์กว่าๆอยู่นะครับผม ตอนนี้คือเท่าไหร่สิบสามแอมป์นะครับไอ้สิบสามโวลต์นะครับ ตอนนี้มันได้สิบสามโวลต์นะสิบสามโวลต์นะครับนี่นะครับ ในหน้าจอ สิบสองจุดเก้า นะครับที่ผมวัดได้คือสิบสามโวลต์นะอ่ะ โวลต์โวลต์โวลต์เข้า charger นะครับโวลต์มาจากแผงนะมาจาก buck converter นะครับ อันนี้คือไม่ใช่โวลต์ลอยนะ อันนี้คือไม่ใช่โวลต์ลอยนะครับเป็นโวลต์ใช้งานนะครับผมโวลต์ที่มีโหลดนะครับ สิบสามจุดสอง นะครับ อ่ะเดี๋ยวปรับขึ้นก่อน ลองปรับลองดูนะครับมันจะขึ้นไหมนะครับผม หรือมันจะปรับได้แค่นี้นะครับผม ไม่ขึ้นเลยนะครับปรับได้แค่นี้นะครับผม สูงสุดเลยนะครับผมได้แค่นี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะปรับขึ้นนะครับ เนี่ยครับมันก็ได้แค่สิบสามโวลต์นะครับผมเนี่ย เนี่ยครับผม เนี่ยครับ ได้ประมาณเท่านี้นะครับ เนาะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ เนาะผมจะให้ดูนะครับว่า เอ่อเวลาที่มันไม่มีโหลดเนี่ยนะครับ โวลต์ที่มันปล่อยออกมาเนี่ย output มันจะได้กี่โวลต์นะครับตอนนี้คือมันมีเอ่อมันมีตัว charger มีโหลดอยู่นะครับผมเนาะ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมขอสับเบรกเกอร์ปิดก่อนนะครับผม และเดี๋ยวเรามาวัดดูนะครับว่าถ้าไม่โวลต์ลอยเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะ ตอนนี้คือ สิบสองจุดเก้า นะ มีโหลดนะครับตอนนี้คือผมไม่ทราบว่าผมปรับขึ้นไปที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวจะวัดดูนะครับว่าผมปรับขึ้นไปที่เท่าไหร่นะ อ่าตัว charger มันอ่านได้ สิบสองจุดเก้า นะตัวมิเตอร์ก็เหมือนกันนะครับมันอ่านได้ สิบสาม นะตัวตัวมิเตอร์ตัวนี้นะ เดี๋ยววัดให้ดูอีกก็ได้นะครับผมแต่จะพูดวกไปวนมานะนี่นะครับได้ สิบสามจุดสามจุดสี่ นะครับประมาณนี้นะอ่ะคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ปิดเบรกเกอร์ก่อนนะอ่ะปิดแล้วนะครับ ปิดแล้วนะ ตอนนี้คือแบตยังไม่เต็มนะครับเหลือขีดหนึ่งนะ นะครับผมสถานะแบตตอนนี้คือ สิบสองจุดหก นะเหลือขีดหนึ่งนะครับจะเต็มนะอ่ะ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะจะถอดตัวนี้ออกแล้วกันนะครับถอดตัว เอ่อโหลดออกแล้วกันนะโหลดที่เป็น charger นะครับออกแล้วกันนะเดี๋ยวจะวัดโวลต์ลอยดูนะครับ ว่าตอนนี้มันโวลต์มันขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับ ผม นะผมปรับขึ้นไปที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ผมเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ผมปรับขึ้นแล้วนะครับ ในหน้าจอมันไม่ขึ้นตามนะครับ ผมตัวเลขมันไม่ขึ้นนะ อ่ะ หรือมัน limit มันแค่นั้นหรือเปล่านะครับ ผมเนาะอ่ะ เดี๋ยวมาดูครับอ่ะ เปิดเบรกเกอร์ครับสับ <coughs> สับคัทเอาท์ครับ อ่าสับแล้วนะครับ ตอนนี้คือโวลต์มันที่อยู่ที่เท่าไหร่นะครับโวลต์ลอยของมันนะ น่าอยู่ที่ยี่สิบหกนะครับผมเนาะ ตอนนี้คือโวลต์ลอยมันอยู่ที่ยี่สิบหกโวลต์นะครับผมนี่ครับ แต่ว่า charger มันอ่านได้แค่ สิบสองจุดเก้า นะครับไอ้มิเตอร์ก็วัดได้แค่สิบสามนะครับผมเนาะทั้งทั้งที่ผมปรับขึ้นไปที่ยี่สิบหกโวลต์แล้วนะ ยี่สิบหกจุดยี่สิบเอ็ด นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองปรับขึ้นอีกรอบหนึ่งนะ อ่ะผมจะลองปรับไว้ที่ประมาณสัก สักห้าสิบโวลต์เลยแล้วกันนะครับเอาเต็ม limit ของ เต็ม limit ของตัว charger เลยนะมันรองรับได้ที่ห้าสิบโวลต์นะครับตัวนี้ผมมีคู่มืออยู่นะ พอดีผมหาคู่มือมันเจอแล้วนะครับผมเนาะ แล้วก็อ่านจากในเน็ตด้วยนะครับอ่ามันเรา <coughs> รองรับได้ถึง ห้าสิบโวลต์นะครับผมอ่ะ ปรับขึ้นเลยนะครับอ่ะ จะลองปรับขึ้นดูนะ อันนี้คือเป็นแค่การทดลองนะครับผมเป็นแค่การทดลองนะกับ buck converter ตัวนี้นะครับผม แต่มันใช้งานได้จริงนะ อ่าสามสิบแปดโวลต์ สามสิบเก้านะครับตัวนี้คือผมจะทดลองให้มันปรับ ให้มันขึ้นถึงประมาณสัก ห้าสิบโวลต์นะครับห้าสิบโวลต์ดูซิว่า ใน charger มันจะโชว์ขึ้นที่เท่าไหร่นะครับผมอ่ะ สี่สิบ สี่สิบห้า อ่ะปรับไปที่ห้าสิบแล้วกันนะ เอาห้าสิบเลยนะครับ สี่สิบแปด สิบเก้า เอาห้าสิบเลยนะครับเอาห้าสิบเลยนะ อ่าห้าสิบนะครับ อ่านี่นะครับเอาห้าสิบเลยนะอันนี้คือโวลต์ลอยนะ อันนี้คือโวลต์ลอยนะครับผมบอกก่อนนะโวลต์ลอยนะครับผมนี่นะผมปรับไปที่ห้าสิบนะครับตอนนี้คือยังไม่ได้ต่อต่อโหลดนะครับผมยังไม่ได้ต่อโหลดนะอ่ะ เดี๋ยวผมจะต่อโหลดก่อนนะครับเดี๋ยวผมสับคัทเอาท์ลงก่อนนะสับคัทเอาท์ปิดก่อนนะ อ่านะครับอ่าไฟลงนะครับผมแสดงว่ามันไม่มีไฟมาแล้วนะ อ่ะโอเคครับ อ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองต่อ ตัว charger เข้าไปนะนี่นะครับผม นี่นะครับสาย charger นะ อันนี้คือผมสับคัทเอาท์ลงแล้วนะครับผม นี่นะ บวกอยู่นี่นะครับผม อืม อืมเดี๋ยวขอเวลาต่อก่อนนะครับ อืมบวกอยู่นี่ อ่ะลบอยู่นี่ครับ อืมลบอยู่นี่ ตอนนี้คือผมตั้งไว้ที่ห้าสิบโวลต์นะเป็นโวลต์ลอยนะครับผมเนาะ ดูซิ charger มันจะอ่านได้เท่าไหร่นะครับผม อ่ะโอเคครับ นี่นะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดเลยครับอ่ะสับคัทเอาท์ ขึ้น ปึ๊บอ่าไฟมาครับ อ่าในที่เท่าไหร่ สิบสองจุดเก้า เหมือนเดิมนะครับผม สิบสองจุดเก้า นะนี่ เอาหยุดอีกเอาตัดเลย ตัดเลยนะครับ เอาตัดหรือเปล่า เดี๋ยวนะอะไรรวมหรือเปล่าวะ แป๊บนึงนะครับผมขอวัดก่อน มันตัดหรือเปล่า charger ตัดหรือเปล่าเนาะ แป๊บนึงนะครับผม เมื่อกี้ขึ้นอยู่นะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองวัดดูก่อนนะครับผม มันตัดหรือเปล่านะ อ้าวตัดนะครับผม อ้าว charger ตัดนะครับนี่ครับออกอยู่ห้าสิบโวลต์นะครับ แต่ charger ตัดนะครับผมตัดเลยนะครับน่าจะโวลต์เกินนะครับผมเนาะ โวลต์เกินนะครับผม โอ้โห charger charger ตัดเลยนะครับผมมันตัดการทำงานเลยนะผมตั้งไปห้าสิบโวลต์นะครับเดี๋ยวต้องลดตัวนี้ลงนะครับลดโวลต์ตัวนี้ลงนะนะครับโอ้โหอันตรายนะครับอย่าไปตั้งสูงมากนะครับผมอย่าไปตั้งสูงมากนะ charger มันตัดเลยนะครับตัวนี้ดังแตบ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 เลยนะครับ กลัวว่าจะเสียหายได้นะครับกลัวว่าไฟมันจะย้อนนะครับผมเนาะ อ่ะ แป๊บนึงครับเดี๋ยวขอเวลาตั้งก่อนนะ <laughs> เกือบไปแล้วนะครับผมเกือบแล้วเกือบแล้ว นะ นะครับเพื่อนๆอย่าไปตั้งนะเมื่อกี้ผมตั้งไปห้าสิบโวลต์นะครับ charger ตัวนี้นึกว่ามันจะรองรับได้ถึง ห้านึกว่ามันจะรองรับได้นะครับไม่ได้นะ มันต้องน้อยกว่าห้าสิบโวลต์นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะตั้งใหม่นะ ตั้งให้มันรองรับตั้งสักสี่สิบโวลต์แล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวผมขอถอดลงออกก่อนนะถอด ถอดตัว charger ออกก่อนนะ อ่ะ ตัวสายออกก่อนนะครับผมเนาะเมื่อกี้เกือบไหม้แล้วนะครับผม เกือบ เกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วนะครับเมื่อกี้ ดังแต๊บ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 เลยนะครับเมื่อกี้นี้อ่า อ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับลงดูนะสัก ตัวนี้นะครับ charger ตัวนี้รับได้ห้าสิบไม่เกินห้าสิบโวลต์นะ ไม่เกินห้าสิบโวลต์นะครับเดี๋ยวตั้งห้าสิบนะตัวนี้นะครับต้องตั้งน้อยกว่านะอาจจะสี่สิบห้านะครับหรือสี่สิบโวลต์นะ อ่ะเดี๋ยวผมลองตั้งใหม่ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวสับเบรกเกอร์นะครับ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะวัด แรงดันจากแผงให้ดูก่อนนะว่ามันมาเท่าไหร่นะครับผม อ่ะตอนนี้มาไปสิบแปดโวลต์นะครับอ่ะ แรงดันขาอ่อนนะครับ อ่ายังเป็นห้าสิบอยู่นะครับยังเป๊ะอยู่นะห้าสิบอยู่นะอ่ะเดี๋ยวผมจะลดลงนะครับลดลงให้มันเหลือสัก สี่สิบโวลต์แล้วกันเนาะ นะครับไม่ต้องเอาเยอะนะครับผม เดี๋ยว charger มันรับไม่ได้นะครับมันตัดเลยนะครับผมเนาะสั่งตัดการทำงานเลยนะครับผม ผมไม่ทราบว่าตัวไหนสั่งตัดนะเมื่อกี้ผมกลัวว่าจะเป็น buck หรือตัว charger หรือเปล่านะครับผม นะเดี๋ยวผมลดลงดีกว่านะครับเดี๋ยว มองดูที่หน้าจอด้วยนะครับผม หน้าจอของ มัลติมิเตอร์ด้วยนะผมจะตั้งไว้แค่ประมาณสัก เอาสักประมาณสัก เอาสักสามสิบโวลต์แล้วกันนะครับผมผมไม่อยากตั้งเยอะนะเดี๋ยว charger มันมีปัญหานะครับผม หรือหรือถ้าให้ดีนะครับควรจะเป็นประมาณสักไม่เกินยี่สิบโวลต์นะครับผมเนาะปลอดภัยสุดนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ประมาณสักยี่สิบโวลต์แล้วกันนะ นะครับปลอดภัยสุดนะ ถ้าตั้งสูงกว่านี้นะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะ อ่ะเอาสักยี่สิบห้าแล้วกัน ถ้าใช้งานจริงนะครับผมก็จะตั้งไว้ประมาณยี่สิบนะ อันนี้เดี๋ยวลองตั้งไว้ประมาณยี่สิบห้าก่อนนะครับ ผมก็อยากรู้นะอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะตัดทิ้งไหมอ่ะจะตั้งไว้ต่ำๆอ่ะ อ่ะยี่สิบห้าแล้วกันนะ อ่ะจะตั้งไว้ประมาณนี้นะครับยี่สิบห้านะ นี่นะครับยี่สิบห้านะ อ่ะยี่สิบห้านะประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อโหลดเข้าไปดูใหม่ครับผมเนาะดูอีกรอบนึงนะครับว่ามันจะตัดไหมนะ นะครับผมเมื่อกี้เกือบไปแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอปิดกระเด้าก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวขอต่อโหลดก่อนนะครับผม นะ เกือบไปแล้วนะครับไฟตรงนี้มันมีไฟด้วยนะครับตรงนี้มีไฟด้วยนะ เมื่อกี้มันตัดไปเลยนะครับผมเนาะ ก็ผมทดลองให้เพื่อนดูแล้วนะ เพื่อนๆอย่าไปปรับเยอะนะครับผมปรับขึ้นห้าสิบโวลต์เมื่อกี้นี่โอ้โห ไม่รู้ตัวไหนตัดนะครับผมกลัวว่าจะเป็น buck นะครับ buck สั่งตัดหรือเปล่านะครับตัว charger มันรับไม่ได้หรือเปล่านะหรือตัว charger เป็นตัว ตัดหรือเปล่านะครับ อีกอย่างหนึ่งนะผมกลัวว่าไฟมันจะย้อนด้วยนะ นะครับผม นะหวังว่านะครับคลิปนี้เพื่อนๆน่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆได้นะ นะครับผมทดลองให้เพื่อนหมดแล้วนะ นะครับก็ซื้อตัวนี้มาก็ มาใส่กับ charger ทั่วไปนะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม พี ดับเบิลยู เอ็ม ทั่วไปก็สามารถใช้งานได้นะครับไม่ต้องจำเป็นต้องเป็นตัว MPPT นะครับผม เนาะก็มาลดแรงดันลงก็ ใช้งานได้เลยนะครับกับแผงอะมอฟัสนะ นะครับผม เนาะแต่ต่อไปนะครับคลิปต่อไปเดี๋ยวผมต่อให้ดูสองแผงนะ นะครับต่อแบบขนานนะห้ามต่ออนุกรมเด็ดขาดนะครับผม อ่ะนะครับ อ่ะต่อโหลดเข้าไปแล้ว อ่านะครับต่อเข้าไปแล้วนะ มาลองดูกันใหม่ดิ อ่ะสับเบเกอร์ อ่านะครับไฟขึ้นนะอ่าแผงมานะครับไฟ สิบสองจุดหกจุดแปดจุดเก้า ตัดไหม รอบนี้นะครับ สิบสองจุดเก้าจุดเจ็ด นะครับอ่าตัดไหมอ่าเดี๋ยวผมวัดให้ดูแล้วกันนะ นะครับโอ้ได้สองแอมป์นะครับขึ้นสองแอมป์เลยนะ นี่นะครับผม นี่นะครับสองแอมป์เลยนะ นี่ครับ สองจุดสี่สาม นะครับตอนนี้นะ ตัวนี้คือผมคีบจากแบตเตอรี่นะแอมป์ลงแบตเตอรี่นะครับกระแสลงแบตเตอรี่นะกระแสชาร์จนะครับผมเนาะ ตอนนี้นะครับโวลต์อยู่ที่ สิบสาม สิบสองจุดแปด นะครับโวลต์นะ จากตัวนี้นะตัวนี้ผมปรับไว้ที่ เอ่อ ผมปรับไว้ที่เท่าไหร่วะยี่สิบห้าหรือเปล่าวะ <laughs> ลืมแล้วตัวนี้นะครับเมื่อกี้นะ เมื่อกี้นะครับไม่ตัดนะไม่ตัดนะครับผมปรับตอนแรกนะปรับเป็นห้าสิบโวลต์ตัวนี้ตัดเลยนะครับผมอย่าไปอย่าไปตั้งเยอะนะตั้งประมาณสัก นี่แหละครับไม่เกินยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าโวลต์นะเมื่อกี้ผมตั้งยี่สิบห้าโวลต์นะ นะครับยี่สิบห้าโวลต์นี่ก็คือ นะครับได้ กระแสนะครับนี่ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมวัดให้ดูแล้วกันนะวัดดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่า เอ่อ จาก buck นะครับแรงดันจาก buck มันเท่าไหร่นะ อ่าที่ต่อโหลดแล้วนะครับผมเนาะ มันจะได้สิบสี่ อ้าวตัวเลขทำไมวิ่งขึ้นวิ่งลงล่ะคราวนี้ สิบสองจุดเก้า นะครับตัวเลขใน ตัวเลขในมิเตอร์ผมไม่รู้เป็นไรนะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ นี่นะครับผม นี่ครับไม่นิ่งนะครับสิบสี่ สิบห้า นี่นะครับผมตัวเลขผมไม่ทราบว่ามันเป็นอะไรนะครับมันไม่นิ่งเลยนะเหมือนกับตัวแรกนะครับ วัดมามันก็นิ่งอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวลองวัด เหลือมาแปดสิบสองโวลต์แปดสิบโวลต์นะครับตัวนี้ฟ้าน่าจะปิดนะ นะครับผมตัวนี้คือ Input นะครับ พี วี นะ Input จาก พี วี นะครับโวลต์จากแผงนะ แปดสิบ แปดสิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้เริ่มนิ่งแล้วครับสิบสี่โวลต์แล้วสิบสี่ นะครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้คือแดดแดดแดดออกแดดปิดอยู่นะครับท้องฟ้าก็ปิดปิดเปิดเปิดนะครับ อ่านะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้คือ เอ่อกระแสนะครับกระแสชาร์จลงแบตนะ นะครับผมได้อยู่ได้อยู่ได้สองแอมป์กว่าๆนะครับผมเนาะสรุปนะครับ buck boost converter ตัวนี้นะ buck converter ตัวนี้นะ นะครับผมมันสามารถใช้งานได้นะครับใช้งานได้นะ นะครับซื้อมาแล้วก็มาลดแรงดันแผงอะมอร์ฟัสนะครับแผงเดียว นะครับหรือจะต่อสองแผงสามแผงก็ได้นะครับแต่ต้องต่อแบบขนานนะ ห้ามต่อแบบอนุกรมเด็ดขาดนะครับถ้าต่ออนุกรมมาปุ๊บ ตัวนี้ไหม้เลยนะครับ buck ตัวนี้ไหม้เลยนะ นะครับเนาะมันเป็นตัวลดลดแรงดันนะครับผมเนาะลดแรงดันให้สามารถใช้กับ ตัว charger ตัว PWM ทั่วไปได้นะครับผมเราไม่ต้องซื้อ ตัว charger ที่เป็น MPPT นะครับเพราะเพราะว่า MPPT นะครับบางทีมันก็แพงนะมีราคาแพงกว่าตัว PWM นะครับตัว charger เนาะ ตัวนี้คือก็โอเคนะก็ได้อยู่นะครับผมได้อยู่นะนี่นะครับ นะก็ได้อยู่นะสิบสอง สิบสามนะครับ ตอนนี้คือกระแสจะอยู่ที่นี่ครับได้อยู่นะ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า นะครับประมาณนี้นะ นะครับตัวนี้ก็ได้คีบ คีบตัวนี้ก็ได้อยู่สอง สองแอมป์กว่าๆนะครับ สองจุดแปด สองจุดห้า นะครับประมาณนี้นะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่นะครับผมเนาะ อ่ะ คลิปนี้นะครับเนาะสรุปนะครับคลิปนี้นะต่อแผงเดียวนะครับผมแผงอะมอฟัสแผงเดียวหนึ่งร้อยสี่สิบวัตต์นะครับผมเนาะได้นะครับผมต่อได้นะครับ ชาร์จลงแบตได้ปกติเลยนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เนาะเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับ สองแผงนะ ต่อสองแผงนะครับสองแผงแบบ เอ่อ ขนานนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่นะแอมมันจะเพิ่มไหมนะครับแอมมันจะเพิ่มไหมโวลต์มันจะเพิ่มไหมนะครับอ่ะ ผมจะตั้งแบบนี้ทุกอย่างเลยนะผมจะตั้งเป็น standard หมดทุกอย่างผมจะไม่ปรับอะไรนะตัวนี้ผมก็จะปรับให้มันแค่ยี่สิบห้าโวลต์นะเป็นโวลต์ลอยนะครับผมเนาะ แล้วก็จะเพิ่มแผงเข้าไปอีกนะครับเนาะมาดูกันนะครับว่า ทั้งโวลต์ ทั้งกระแสนะครับมันจะขึ้นอีกไหมนะมันจะได้ประมาณไม่เกินไม่เกินสองแอมป์นะ อ่าประมาณนี้นะครับผมเนาะ นี่นะครับ สิบสามจุดหนึ่ง นะครับประมาณนี้นะแรงดันจากแผงนะครับ สิบสามจุดหนึ่ง นะครับ สิบสองจุดเก้า ประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมถ้าคิดว่าคลิปผมนะครับ เอ่อมันไม่เป็นประโยชน์ก็เพื่อนๆก็ ข้ามไปเลยนะครับไม่ต้องดูก็ได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปผมมันมีประโยชน์นะครับก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับแล้วก็สิ่งไหนที่มันผมพูดผิดไป นะครับต้องขอโทษเพื่อนด้วยนะอ่ะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ